พณท่านนายแซโจ มัตตาเรลลา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิตาลีกรุงโรม ในโอกาสวันสาธารณรัฐของสาธารณรัฐอิตาลี ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดี ประสบแต่ความสุขสวัสดี และมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวอิตาลี ประสบความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้าพเจ้ารู้สึกชื่นชมยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นความเจริญก้าวหน้าในความสัมพันธ์ฉันมิตรอันใกล้ชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านวัฒนธรรมและศิลปะ ทั้งในบริบททวิภาคีและสหภาพยุโรป ความสัมพันธ์ใกล้ชิดดังกล่าวจะดำเนินต่อเนื่องไปและยิ่งกระชับแน่นแฟ้นงอกงามขึ้น เพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว